สวัสดีจ้า พบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะจะพาไปรับของฟรีกันอีกแล้วนะคะ เราก็อยู่กันใน map ของ iHeartland Music Tycoon นั่นเองนะคะ เป็น map ที่เพิ่งเปิดใหม่มารู้สึกว่าจะเป็นเมื่อวานหรือเปล่านะ แต่ว่ามีของเพียบเลยนะคะ พี่ก็รอลุ้นอยู่พอเปิด map มาของไม่แจกฟรีเลยนะคะ จะมีคนไปทักไปท้วงกันเยอะแยะเลยนะคะ แบบในทวิตเตอร์แบบเยอะมากเลยว่า map นี้ไม่มีของฟรีนะคะ และ map นี้ไม่มีของแจกฟรีนั่นก็จะไม่มีคนเล่นนั่นเองนะคะ จนเขาน่าจะเห็นว่ามันจริงนะคะ ตอนนี้เขาก็เลยให้เรารับของฟรีกันได้แล้ว เย้ มีของฟรีหนึ่งชิ้นณตอนนี้นะคะ เห็นด้านบนไหมคะด้านบนมีรูปหัวใจ ยี่สิบ นะคะ เราต้องเก็บอ่ะรูปหัวใจเนี้ย ยี่สิบ ดวงนะคะ เราจะได้รับของฟรี เดี๋ยวไปเก็บกันเลยนะคะ เราก็มีจักรยานส่วนตัวนะคะนี่ติดเทอร์โบด้วยนะคะนี่ อันแรกก็อยู่ตรงนี้เลย นี่ได้แล้วหนึ่งอันนะ นู้นไปทางนู้น เป็นสองอัน หาไม่ยากหาไม่ยากนะคะสะเอาเลยสามอันนะคะ ข้างหน้าเห็นไกลๆสี่อันแล้วนะคะ เราเก็บรอบนอกก่อนดีกว่านะคะ นู่นอยู่นู่นเลย นี่ห้าอันนะ อยู่ตรงนู้นอีกหกอันนะคะ นี่ไม่เห็นเจ็ดอันนะคะแปดอันเก้าอันแล้วนะคะโอ้ในส่วนนี้มีอีกใช่ไหม มองซ้ายมองขวาก่อน นี่ตรงนี้สิบอัน นี่ตรงนู้นชึบตกมานะคะ นี่ อันที่สิบเอ็ดเขาก็เด้งหนึ่งตรงนู้นมีหรอ อ๋อ นั่นไงนั่นไงเย้ อันที่สิบสองเออข้างบนมีสองอันเลยทุกคน นี่สิบสามวุ๊บอ่า ตรงบันไดทุกคน ไม่ใช่บันได ตรงสะพานมีอีกหนึ่งอัน เป็นสิบสี่อันแล้วนะคะ ตรงนี้เราเก็บได้สามอัน เดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อนะคะ สิบสี่อันแล้ว อ่า นี่ไง ออกมาจากชิงช้าเลี้ยวขวานะคะ เป็นสิบห้าอัน อ่า นี่อยู่ข้างนอกเมืองอีกนะคะ สิบหกอัน อันนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ฮึบสิบเจ็ดอันแล้ว อีกสองอันนะคะ อ้าวอยู่นี่นี่ทุกคน ข้ามได้ไหม เดี๋ยวเอาจักรยานออกก่อนฮึบฮึบนี่ เป็นสิบแปดแล้วนะคะ นี่อยู่ข้างในเลย นี่อยู่ตรงนี้อีกหน้าประตูสิบเก้าอยู่ข้างๆชิงช้านั่นเองนะ เมื่อกี้ไม่ได้มาตรงนี้เหลืออีกอันเดียว เฮ้ย อยู่นู่น โอ้ มีปลาลงมาด้วยทุกคนอ่าอยู่ตรงนี้ เราจะกระโดด ฮึบ ปึ้ง เย้ ทุกคน ได้ของแล้ว นี่ได้แบบเมื่อกี้เลย เดี๋ยวไปดูในตัวกันนะคะอ่าและนี่นะคะก็คือของที่เราได้นะคะ เป็นหูฟังสีแดงเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปสัญลักษณ์ของแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรูปหัวใจนะคะ เป็นสัญญาณหัวใจนั่นเอง สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะ เดี๋ยวไปลองใส่กันนะคะ และนี่นะคะก็คือของที่เราได้เมื่อกี้นะคะ เป็นไงหูฟังนะคะ สีแดงนะคะ เป็นรูปสัญญาณหัวใจด้วย น่ารักแบบนี้เลยนะคะ ของฟรีน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อย่าลืมสะสมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปละจ้า